คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำแคมล็อกท่อนะครับแคมล็อกท่อเดี๋ยวจะทำแบบสำหรับ แคมไว้สำหรับรัดท่อแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับเราสามารถเอาท่อเก่าๆแบบนี้มาทำได้ ครับก็ผ่าแบบนี้ก่อน เราวัดเข้ามาประมาณสัก1 เซนกว่าๆครับถ้าเราใช้กว้าง1 เซนกว่าๆเราก็ตัดเข้ามาประมาณ1 เซนกว่าๆ แล้วก็ใช้เลื่อยเหล็กตัดเลย หรือก็จะใช้ หินเจียตัดก็ได้นะครับ ครับก็พยายามตัดให้อันเท่าๆกันครับมันก็จะได้สวยงาม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ครีมแบบนี้ครับ ตัวนี้ขนาด6 หุ่น ขนาด6 หุ่นเวลาเราจะจับเราต้องไปรัดกับท่อ4 หุ่นนะครับ ถึงมันจะพอดีถ้าเราต้องการจะรัดท่อ6 หุ่นเราต้องใช้ ตัวรัดนี้จากท่อ1 นิ้วนะครับ อันนี้ผมจะรัดท่อ4 หุ่น แล้วเราก็พับประมาณสำหรับ6 หุ่นเราก็พับประมาณ เท่าหน้านี้เลยครับเท่าความกว้างของหน้าครีมนี่เลย ครับเราพับแบบนี้ทั้งสองด้านเลย เอาตะไบหรือเอามีดปลายแหลมๆมาขูดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันดู เหมือนของจริงมากที่สุดนะครับ มันก็จะได้ดู สวยเหมือนของที่ซื้อมานะครับ มุมแหลมๆเราก็ขูดตรงนี้ ให้มันโค้งๆมนๆหน่อยนะครับ <coughs> ครับก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะอาจจะดัดตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ครับให้มันได้หรือว่าเราไม่ต้องดัดแล้วเวลาเราไปยิงกับฝาผนังมันก็จะกดลงไปเองนะครับตัวนี้ ครับ มันก็จะกดลงไปเองเลยครับ โอเคครับแล้ว หลังจากนั้นเราก็เจาะนะครับ เราจะเอารูขนาดไหนเราก็เจาะเลยนะครับ ครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ครับก็ นี่ท่อที่เราต้องการจะมารัดนะครับอันนี้เป็นท่อ4 หุ่นแล้วก็อันนี้ ตัวรัดนี่เราก็ทำกับท่อขนาด6 หุ่นนะครับมันก็จะได้พอดี ครับ พอเรากดลงไปแน่นไปมันก็จะได้ในขนาดที่พอดีนะครับ ก็ ครับลองไปทำดูนะครับถ้าใครไม่อยากจะไปซื้อหรือว่า ก็ให้เราไปทำดูได้นะครับ จะเอากี่อันก็ลองทำเลยครับแต่ถ้าเราซื้อเราก็ สะดวกกว่าครับถ้าเราไปซื้อเราสะดวกกว่าเราไม่ต้องทำนะครับ ครับแต่นี่มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำเองนะครับบางคนมีเวลาว่างเยอะก็ ท่อตั้งๆอยู่ก็เอามาทำแบบนี้เลยครับจะล็อกกี่ตัวเราก็ทำเลย ครับก็ง่ายๆครับทำได้ทุกขนาดไม่ว่าท่อเล็กท่อใหญ่ทำได้หมดนะครับ ก็เป็นความรู้ มาแนะนำกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง tawan lifestyle นะครับ ความรู้ต่างๆ จะมาแนะนำจะมาบอกกันเรื่อยๆนะครับ